พิ้งกี้ สาวิกา บ้านอีกหลังไม่สมฐานะทำงานตั้งแต่เด็ก ยังคงเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจ กรณีที่ปล่อยตัวชั่วคราวนางเอกสาว พิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดช จำเลยที่ 7 ในกรณีคดี Forex 3D โดยทนายยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์แคชเชียร์เช็ค 5 ล้านบาท พร้อมเงื่อนไข 4 ข้อ ซึ่งพิงกี้ได้ถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่ามกลางคนบันเทิงที่อ้าแขนรอรับ และคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะเพจรวบรวม เพจที่เป็นความหวังของผู้เสียหายจากคดีดังกล่าว ก็ได้ออกมาวิจารณ์เรื่องดังกล่าวทันที ระบุศาลบอกวางเงิน 5 ล้านแล้วกลับบ้านได้เลย กำไล EM ก็ไม่ต้องใส่ แค่บอกว่าถ้าย้ายถิ่นก็บอกศาลนะ วงเล็บ ถ้าคนมันจะหนีมันคงเดินมาบอกเสมียนศาลแหละ บางทีก็สงสัยนี่อยู่เมืองไทยหรือกอตแธมซิตี้ ล่าสุดเพจดังยังได้เผยภาพบ้านของพิงกี้อีกหลัง พร้อมเผยข้อมูลว่า มีคนบอกว่าพิงกี้ไม่หนีหรอก ได้ประกันตัวออกมาก็เตรียมหาเงินมาสู้คดี ก็หวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่มันน่าสงสัยคือ ตั้งแต่โดนแจ้งข้อกล่าวหาตั้งแต่ปี 2020 พิงกี้มีบ้านสองหลังตรงโชคชัย 41 หนึ่งหลัง และตรงนวลจันทร์หนึ่งหลัง ทั้งสองหลังถูกประกาศขายทันที สงสัยคุณพิงกี้และครอบครัวคงเห็นภาพล่วงหน้า ว่าอาจจะได้ไปสู้คดีเลยรีบขายบ้าน และเตรียมไปอยู่ในเรือนจำ ขนาดศาลไทยยังเชื่อมั่นปล่อยตัวมาแบบนี้ ไม่มีกำไล EM ศาลคงไม่คิดว่าคุณพิงกี้และครอบครัวจะขายบ้านและหลบหนีไปต่างประเทศหรอกเนอะ ในรูปด้านล่างเป็นบ้านพิงกี้อีกหลังที่ประกาศขายทันทีครับ หลังนี้ 12 ล้านบาท บ้านหลังนี้ก็ใหญ่กว่าเดิมเยอะ แต่ก็ยังไม่สมฐานะคุณพิงกี้อยู่ดี โดยเพจดังร่ายยาวปมพิงกี้ไม่เคยให้ใครไปบ้าน และไม่เคยใส่แบรนด์เนมเลย ซึ่งมีการระบุว่า คุณพิงกี้จะอายุ 36 ปีในปี 2565 นี้ แล้วคุณพิงกี้เริ่มแสดงละครตั้งแต่อายุ 7 ขวบ อยู่วงการมาเกือบ 30 ปี ผลงานของคุณพิงกี้แสดงผมนับมาจากวิกิพีเดีย ละคร 50 เรื่อง หนังไทย 10 เรื่อง หนังอินดี้ 2 เรื่อง MV 5 เรื่อง มีหนังสือ 1 เล่ม เพลงประกอบละครเกือบ 20 เพลง แล้วก็มีผลงานโฆษณาไม่รู้กี่ชิ้น แต่ผมว่าเยอะมากนะ นอกจากละครแล้วคุณพิงกี้มีข่าวเป็นน้อยกับคุณเป๊กสัญชัย แล้วก็มาแต่งงานกับไฮโซเพชร เพราะมีข่าวสินสอดหลักร้อยร้อยล้าน ด้วยโปรไฟล์ละครทั้งหมดที่คุณพิงกี้เคยแสดง หรือแม้แต่การที่เป็นคนข้างกายของคุณสัญชัยหรือไฮโซเพชร ก็น่าจะทำให้คุณพิงกี้มีเงินใช้ไปทั้งชาติ แต่เรากลับไม่เคยเห็นรายการอวดรวยหรือตีท้ายครัวไปถ่ายบ้านคุณพิงกี้เลย เราไม่เคยเห็นคุณพิงกี้อวดเพชรพลอยนาฬิกา หรือแบรนด์เนมเลย เราไม่เคยเห็นคุณพิงกี้อวดรถหรูเลย บางทีคุณพิงกี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือภาระเยอะก็ได้